วัวเทียมเกวียนจำลอง ในอดีตวัวและเกวียนเป็นสมบัติสำคัญของชาวนาไทย เป็นเครื่องทุ่นแรงงานด้านการเกษตร ตั้งแต่ต้นฤดูการทำนาไปจนถึงการเก็บเกี่ยว หน้าที่หลักของวัวได้แก่การไถนา คาดนา เทียมเกวียนบรรทุกสิ่งของ การเข็นข้าวเข้าลาน การนวดข้าว สุดท้ายวัวยังเป็นอาหารใช้บริโภค อีกทั้งหนังและกระดูก ยังสามารถนำไปทำเครื่องประดับต่างๆได้ กระทั่งถึงยุคที่มีการใช้เครื่องจักร รถไถนา รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ มาทดแทนแรงงานคนและสัตว์ จึงทำให้วัวและเกวียนต้องลดความสำคัญลง จากที่เคยทำงานกลับถูกทิ้งร้าง เกวียนแปรสภาพเป็นเครื่องประดับตกแต่งบ้านเรือน เป็นเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะ เก้าอี้ ขณะที่วัวซึ่งเป็นวัวไทยพื้นเมืองก็ลดหน้าที่ลง เหลือเพียงใช้ในการแข่งขันกีฬาวัวลาน วัวเทียมไถ วัวสวยงาม และเป็นเนื้อวัวเพื่อการบริโภค วัวและเกวียนค่อยๆถูกทิ้งร้างจากสังคมชาวเพชรบุรีเรื่อยมา จึงได้มีการทำวัวเทียมเกวียนจำลองขึ้นมา เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก และเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์กีฬาวัวเทียมเกวียนของเมืองเพชรบุรี ให้ยังดำรงคงอยู่ถึงปัจจุบัน